หมึกกรุบหมึกบุก และขนมเส้นบุก อันไหนอร่อยกว่ากันมาดู สวัสดีครับผม Bas Watchara นะครับผมกลับมาเจออีกแล้วนะครับนะวันนี้ผมมีสินค้าตัวหนึ่งมารีวิว ซึ่งเคยรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้นั่นก็คือขนมหมึกกรุบของ Sunsu เอง เป็นเส้นบุกในซอสหม่าล่านะครับผมนะก็อร่อยนะที่เคยกินไปแล้วก็คือเคยรีวิวไปแล้วก็คืออร่อยมากนะครับนะที่เคยกินไปนะแต่วันนี้จากคลิป short ครั้งก่อนที่ผมเคยลงไปเมื่อนานมาแล้วคลิป short ที่ว่ามันมีขนมยี่ห้อหนึ่งนะครับที่หน้าตาเอกลักษณ์คล้ายๆของหมึกกรุบเลย นั่นก็คือขนมยี่ห้อที่ชื่อว่าหมึกบุกนะครับผมนะแล้ววันนี้ผมมีสินค้าตัวหนึ่งที่จะแถมให้นั่นก็คือขนมเส้นบุก ซึ่งจริงๆดีไซน์เขาอ่าสีสันไม่ได้ดีไซน์เหมือนกับเหมือนกับไอ้พวกนี้นะบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้เหมือนนะแต่ด้วยความที่ว่าเอกลักษณ์หลายๆอย่างที่มันใกล้เคียงกันก็คือแบบมีหน้าตามีปากยิ้มๆแล้วก็เป็นรูปไฟนะผมได้ไปเห็นมาผมเลยก็เออไหนๆถือโอกาสก็เลยเอามารีวิวพร้อมกันเลยทีเดียว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเราจะทำการรีวิวกันเลยนะทั้งหมึกกรุบหมึกบุกแล้วก็ขนมเส้นบุกนะครับผมนะสินค้าชิ้นแรกเราจะรีวิวขนมหมึกกรุบก่อนละกันนะเป็นน่าจะเป็นเบสมาตรฐานที่เราเคยเคยกินกันนะครับผมนะก็ จะเริ่มจากสิ่งนี้แล้วกันนะจริงๆสิ่งนี้เราเคยกินไปแล้วนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยรสชาติเป็นเบสมาตรฐานมันที่เราเคยกินกันนะฮะนี่จะเป็นหน้าตาข้างในของหมึกกรุบนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะลองฉีกของหมึกบุกนะว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ ผมให้ทุกคนดูก่อนว่าอันไหนคืออะไร มีความใกล้เคียงกันไหมผมว่ามีความใกล้เคียงมากอันนี้คือหมึกกรุบของ Sunsu แล้วก็อันนี้ของหมึก อ๋อมันคือหมึกหนึบ ไม่ดิต้องบอกว่าข้างในเนี่ยมันคือหมึกชื่อมันคือหมึกบุกแต่มันเขียนทับอีกทีว่าหมึกหนึบใช่ไหมอันนี้คือหมึกกรุบใช่ไหมส่วนอันนี้คือหมึกบุก หมึกกรุบหมึกบุกเอาจริงคลิปนี้อาจจะพูดชื่อสลับวกไปวนมาหน่อยนะพอได้ชื่อมันแบบชื่อมันคล้ายกันมากเลยนะอันนี้คือหมึกหนึบนะหมึกหนึบนะอันนี้คือหมึกกรุบนะครับนะหน้าตาคล้ายกันมากนะครับนะแล้วอีกยี่ห้อหนึ่งนะอีกยี่ห้อหนึ่งอันนี้เราจะไม่ได้เอามาเปรียบเทียบมากเพราะว่า มันไม่ได้มีความใกล้เคียงอะไรมากมายเลยแค่ดีไซน์เอกลักษณ์คล้ายๆกันเฉยๆนิดนึงนะครับผมนะโอเค อันนี้เอาแค่รสชาติเฉยๆเราจะมาลองของหมึกกรุบก่อนเลยหมึกกรุบของ Sunsu นะครับผมนะแค่ชื่อก็สับสนแล้วจริงๆเหมือนเดิมครับกินง่าย กลิ่นหม่าล่ามาชัดเจนจัดเต็มเหมือนเดิมครับอ่าเหมือนที่เราเคยกินเหมือนที่เราเคยรีวิวกันไปอ่าหมึกกรุบมีราคายี่สิบห้าบาทนะส่วนหมึกหนึบหมึกหนึบหมึกบุกเนี่ยนะมีราคาอยู่ที่ยี่สิบเก้าบาทแพงมากกว่ากันสี่บาทไปคำแรกลองชิมของหมึกกรุบ Sunsu กัน อืม อืม ก็ให้คำเดิม ก็คืออร่อยเหมือนเดิมจริงๆมีความอร่อยเหมือนเดิมเลยนะ มีความแบบหม่าล่าชัดเจนมากนะครับผมนะมีความแบบชาๆลิ้นนิดหน่อยโอเคต่อไปนะต่อไปต่อไปถึงคิวของหมึกหนึบนะหมึกหนึบแล้วหมึกหนึบหรือหมึกบุกนั่นเองนะครับผมนะหน้าตาที่มันคล้ายๆกันอันนี้จะแกะจากด้านท้าย ตรงตูดมันนะครับปึ๊บ เอากลิ่นก่อนนะ กลิ่นถ้าพูดถึงกลิ่นนะกลิ่นมีความต่างจากหมึกบุกเล็กน้อย ความต่างที่ไม่ได้หมายความว่าแย่แต่เป็นแบบกลิ่นที่ดีเหมือนกันหอมทั้งคู่ แต่กลิ่นจะมีความต่างต่อไปรสชาตินะครับรสชาตินะ อืม ถ้ารสชาตินะ ส่วนตัวคิดว่าหมึกบุกเนี่ยหมึกบุกหรือหมึกหนึบเนี่ยจะมีความมันแล้วก็มีแบบน้ำมากกว่าเป็นน้ำพวกหม่าล่าละมั้งจะมีความฉ่ำมากกว่านิดนึงนะส่วนรสชาติ มีความต่างมั้ง อืมบอกไงดีอ่ะ มันอร่อยนะรสชาติต่างกันแต่ก็อร่อยรสชาติแบบใกล้เคียงกันพอควรนะหมึกบุกอร่อยเป็นมาตรฐานส่วน หมึกหนึบเนี่ยมันอร่อยแบบมีความรสชาติมันใกล้เคียงกันมากเลยจริงแบบโคตรใกล้เคียงกันเลยอ่ะจะแบบ texture สัมผัสมากกว่านะ texture มากกว่าแล้วก็ต่อไปที่ผมได้ไปเจอมาแล้วก็เอามาเทียบกันนะก็คือขนมเส้นบุกปรุงรสหม่าล่านะครับอีกตัวหนึ่งเนาะอันนี้ดีไซน์ข้างในจะมีความแตกต่างนะที่มีความใกล้เคียงจะเป็นดีไซน์ของเรื่องแพ็กเกจภายนอกมากกว่าที่มีความใกล้เคียงกันนะผมนะอันนี้ก็มูลค่ายี่สิบเก้าบาทเหมือนกัน นะลองฉีกเลย ปึ๊บ กลิ่น ถ้ากลิ่นไอ้นี่มีความต่างเลย ถ้ากลิ่นนะไอ้ขนมเส้นบุกเนี่ยมีความต่างจากตัวอื่นอย่างชัดเจนอืมมันเป็นความต่างที่แบบบอกยากเหมือนกันนะแต่รู้สึกได้ว่าต่างแต่มันอธิบายยากเหมือนกันเดี๋ยวลองชิมคำแรกแล้วกันนะสำหรับขนมเส้นบุกนะของกูดดี้ใช่ไหม อืม พูดตรงๆนะผมว่าขนมไอของกูดดี้ขนมเส้นเส้นบุกเนี่ย มีความแบบรสชาติอ่อนกว่าชาวบ้านไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น นะมีความเค็มนิดหน่อย รสชาติจะอ่อนกว่าเพื่อนเลย ถ้าพูดถึง รสชาตินะถ้าให้รสชาติไอ้สองตัวนี้คือมีความใกล้เคียงกันมากนะเพราะแบบมันมันเหมือนกันเลยแต่ถ้าความอร่อยนะ ถ้าความอร่อยผมยังคงให้หมึกกรุบอร่อยมากที่สุดในลิ้นผมเองนะส่วนหมึกหนึบตามมา แล้วก็ตามมาด้วยของกูดดี้ นะจริงๆรสชาติทั้งสามตัวมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะรสชาติเอกลักษณ์ไม่ได้แย่หรืออะไรเลยนะอร่อยเหมือนกันนะครับผมนะแต่ถ้าให้อันดับหนึ่งก็ผมก็คงจะให้ของหมึกกรุบนะครับนะเปรียบเทียบกันแล้วรสชาติเนาะรสชาติ อร่อยมาตรฐานนะรสชาติกลางๆมีความแบบหม่าล่าจัดเต็มอันนี้ก็มีความฉ่ำน้ำมากกว่าของหมึกกรุบนะครับเป็นมีความมันมากกว่าด้วยนิดนึงแต่รสชาติใกล้เคียงกันนะส่วนตัวนี้จะมีรสชาติที่แบบรสชาติที่จางกว่าชาวบ้านมีความจางนิดนึงไม่ค่อยเผ็ดจะมีความเค็มมากกว่าชาวบ้านด้วยนิดนึงนะโอเคเนาะก็ประมาณนี้ ตอนแรกกะจะเทียบแค่สองอันแต่พอดีผมไปเจอไอ้นี่มานะไปเจอนี่มาด้วยเลยเอามารีวิวเลยแล้วกันนะครับผมนะก็ถ้าใครเคยกินตัวไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้ว่าผมชอบตัวนี้ผมชอบตัวนั้นนะฮะ โอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวขนมเส้นบุกในซอสหม่าล่าทั้งสามตัวกันนะครับผมนะถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรากันได้นะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายอย่าลืมเม้นต์มาบอกนะว่าชอบตัวไหนกันนะครับอย่าลืมเม้นต์นะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ